ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอินดิโอผม gunzaCH ห้าห้าห้า Channel ตอนนี้อยู่ใน เกม Free Fire
ฟีฟ่า เชิญไปแล้วเพื่อน
วันนี้เราจะมาแก้ตัวใหม่
เชิญไปแล้วเชิญไปแล้ว เฮ้ยเชิญไปแล้วมึงรับอยู่ไอ้ได้ยิงเลยมากเออเชิญเอาเชิญกูมาด้วย
อ้าว
เชิญกูมาด้วยมึงอะเชิญกูมาด้วย เออ เอาฝั่งนู้น
ใคร
มาพร้อม หนึ่งสองสาม
เป็นการแก้ตัวครั้งที่สามครั้งที่ คลิปแรกหาย
ใช่คลิปแรกหาย
อัดตั้งนานอัดตั้งอัดตั้งยี่สิบนาทีอะ คิดอ้าวคลิปหาย คลิป ขออนุญาตปิดกล้องนะครับมันเล่นไม่ถนัด ปิดกล้องละเล่นไม่ถนัด หืมหืม แล้วนายไม่อัดอัดช่องนายแล้วนาย
อ่านแล้วอ่านแล้วเขาครับไปทำเป็นไฮไลท์ส่วนใหญ่
เออเฮ้อ
เด็กก็คลิปที่ดีค่าอัดคลิปอยู่แหละเอาไว้ให้เอง ทำเปิดกล้อง
เบื้องหลัง
เออว่าทำเป็น layer
ไม่เอาหรอก คลิปคลิปนี้ก็คือคลิปหนึ่งคลิปนู้นก็คลิปเบื้องหลัง
เออ ฉลาดนะมึงเนี่ย
ฉลาดหรือขี้เกียจหรือขี้เกียจตัดต่อวะกัน เดี๋ยวกัดมาบ้านเราก็ให้กัดตัดต่อเลยวะ
ฮะ ให้กูจะต่อ มาไทยนั่งบนเตียงไม่ได้จะข่าวว่ากูเอาเปรียบเจ้าของบ้าน เฮ้ยพี่พี่ยาวไปบอกผมสิพี่ เดี๋ยวคุมกล้องให้ละกัน โอ้ครับเบื้องหลังกล้องก็เป็นกัสซ่านะครับผมอยู่เบื้องหลังกล้องนะครับ
อันนี้เหมือนมึงโปรโมทช่องเอ้ยกัสสิบแปดคนดูแล้วบอกว่า หืม
เอ้ย การอยู่ไหนจ้าเบบี อย่าละอย่าละอย่าละ
หนูน้อยอยู่ไหนอะหนูน้อย
ย้อนบอกเยน ขี่สเก็ต
ไอ้เหี้ย โอ้จุ๊ก เฮ้ยจุ๊กจุ๊ก โอเคขอบคุณ
<laughs> โคตรชิลอ่ะทุกคนดูดิมันกิน กินลูกอมไปด้วยอัดฟีฟายไปด้วย อันนี้ก็ไม้ผมนะครับอันนี้ก็ไม้ผมนะ โอ้โหเอาไปด้วยกินไปด้วยไม่ยอมดู
แกะให้หน่อย
โอ้ยแกะอะไร เอออุ้ยขาดเลย กูขาด
กูชนะใช่เหรอ
ฮะ เอ้ากูตายได้ไงอ่ะ โอ้เนี่ยกูปีน ไม่ไหวแล้วเนี่ยกูปีน
ตกใจหมดเลยโห เฮ้ย
เขียนจดหมายไปหาไปเข้าก็คนอีกแล้วก็ไม่น่ารักไปหมดเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไว้กันไม่ชอบเดินทางไหน กูมาตบยันบ้านพูดเลยมันเนี่ย
เฮ้ย มันเล่นไม่หนักแต่เพื่อน เพื่ออะไรเนี่ย
ทำอะไรอะเพื่อน มองกล้องอยู่ได้ ห้านาทีอะครับท่านผู้ชม
ของผมหกละ เอ้ย มึงโปปะวะ
ไม่ได้ มีคลิปครับน้องจะร้องมีคลิป
ไม่ไหวแล้ว เขาลูกนัดเลยโปหรือเปล่า
เก็บกินแล้วเก็บกินแล้วก็กินแล้ว
แล้วมันจะปิดยังไงล่ะเพื่อน เพื่อนแกะถุงกูแบบนี้กูจะปิดยังไงล่ะ
นะ
มึงแกะถุงกูแบบนี้กูจะ เก็บยังไงอะเพื่อน
กูก็ไม่รู้ของมึงดิเพื่อนมันก็หากล้องมาใส่ดีเบิดโซบ
แม่ง เออเดี๋ยวค่อยทำ
ของร้านยี่สิบก็มีไม่สรรหามาใส่ เขียนจดหมายไปหาให้เขาก็คงอิจฉาเธอน่ารักไปหมดเลย มาโดนย้อนยังไงก็ไม่รู้แฮะ ในบอกไม่มีครับเช็คปลอดภัย เธอเป็นที่ดาในใจของฉันเธอสวยได้มากกว่านั้น อ๋อโดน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 
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
เราผมน้องๆดูดิ
เอาไอ้เหี้ยลืมซื้อปืน
เดี๋ยวนึงนะเอาแมสเก็บ เก็บไอ้นี่ก่อนเก็บกระเป๋าแป๊บนึง
เลือดกัดมาเห็นกูอะ
ฮะ
มึงเห็นกูไปละ
เห็นอะไร
หน้ามึงเห็นกูไปละ
เห็นอะไร
เอาแหวกไอ้เนี่ย
เห็นอะไรมึง แค่ไปเก็บแมส
ไอสัตว์ปืนไกลก็ไม่มี ไม่มีปืนไกล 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 พุ่งเข้าชาร์จแม่งเลย ชาร์จนะ อย่าเหลี่ยมนะ อย่าเหลี่ยม อย่าเหลี่ยม อย่าเหลี่ยมนะ เอาเหี้ย อย่าเหลี่ยมดิ อุ๊ย
โอ้โหกู
โอ้ย
ใช้ปืนพก
เกือบแตกไหม
ดูความภาคภูมิใจครับท่านผู้ชม อ๋อให้แค่ตรงนี้คือความภาคภูมิใจ ต้องเจอกูหน่อยละ แบบนี้เราไปเป่าหัวมาก อะไร อะไรมึง ทุกคนครับผมรู้ว่าทุกคนอยากนมสูง แจ๊บ อาบน้ำไหมเพื่อน
อาบแล้ว
เฮ้ยก็ก็ขอ
วันนี้ตื่นเร็วตื่นเจ็ดโมง เมื่อวานตื่น
กูตื่นหกโมง
เมื่อวานกูตื่นเท่าไหร่สิบโมงกว่าสิบโมง
ตื่นรอบแรกก็ตีสาม
เมื่อคืนกูตื่น เอ๊ะเมื่อวานตื่นเท่าไหร่ ทำไมนะตอนที่ตื่นตอนตีหนึ่งอะเมื่อเมื่อคืนกูตื่นเท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยวนี่มันฉลาดนะเนี่ย
ก็ไม่ได้โง่นะอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยหัว โก้เฉย
กูขอเดี๋ยวแม่เรียกก่อนแป๊บ
กูขอเก็บไอ้นี่ดีๆก่อนไม่งั้นมันก็จะหก อืม อุ้ยมันห้าแล้วนี่หว่ากูเพิ่งจะได้สามเอง เดี๋ยวรู้กันว่าใครจะชนะ เพื่อนอันนี้คือบัตรเราป่ะเพื่อน
ฮะ
อันนี้คือบัตรเราป่ะ
ใช่บัตรนายหรือบัตรเรา
แล้วบัตรเราไปไหนแล้วที่เราให้นายไปซื้ออะเมื่อวานแหละ
เขายังไม่ซื้อเลย
เดี๋ยวบอกนะนายเอาตังค์ไปแดกหมดแล้วนะ
น้อยทำอย่างนั้นหรอกนา เออจะตายจะตาย
ปึ้ง ปัง อยู่ไหนเหรอเพื่อน
โอ้เจ็บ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 
อยู่ไหนเหรอ อยู่ไหนเหรอ
โอ้โห
กูได้เปรียบไว้มุมนี้ โคตรชอบเลยอ้าวทำไมผมใส่เติมมาผมใส่ฟรีนะครับ ฟรีจริงหรือเปล่ากัสเราใส่ฟรีจริงหรือเปล่าบอกสิ
ไม่ฟรีจริง
ห้ามเล่นระเบิดนะเพื่อนนะ
โอ้เราไม่ได้ทำร้ายหรอก
เออ <laughs> ไม่นายจะล้มตลอดเลยไม่นายจะล้มตลอดเลย แล้ว
ทำอะไรเพื่อน
เล่นไปเรื่อย กันบกกันบ้านมี
เราได้ข่าวว่านายคุยบิโก้ใคร
อุ้ย ปึ้งปึ้ง ปึ้งเออหัวแตกหัวแตกหัวแตก
โยโย่ไม่เลยหัวร้อนละ
รอบที่สิบเอ็ดแล้วนะเพื่อนนะ
เอามันด่านเดิมปะ
อุ้ยเจ๋ว ถนัดเลยด้านนี้ เฮ้ยเพื่อนไม่แบ่งเลย
อืม
เอามาเอามานั่งกินด้วยกันนี่โหมึงลงสักข้างล่างเลย
อืมเออเออเอามา อืมอืม
มันมึงเอาของกินมาลอกกูอะอุตส่าห์ไปกินอะไรแกจะได้ชนะอืม
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปเลยเนี่ยเดี๋ยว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 
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณคุณคุณเรียกผมมาคุณเอาผมติดกำแพงเลยอะคุณ คุณเรียกอะคุณเรียกผมติดกำแพงเลย
อะไรอะคุณ
อืม อืม อืม
คุณคุณอย่าเหลี่ยมเยอะ
ดีนะเงินกูมีเยอะ
ทำไมบอกเลย หึใคร เอาเรียกมองอะไรมองจอกูเลยเนาะ
เฮ้ยเจอ
จึ๊กตึ๊ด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 
ไอ้
กูเฉย
มาสิ สามรอบก็แพ้สามรอบติดๆเลยนะ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
เออคลิปนี้ขอลาไปแล้วเท่านี้กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
สามรอบก็แพ้ชา